7 เคล็ดลับเลือกอาหารลดน้ำหนักแบบไม่ต้องฝืน ข้อที่1ครับกินอาหารให้ครบ3มื้อครับ กินอาหารให้ครบ3มื้อครับ คือก้าวแรกของการมีสุขภาพดีครับถึงเราครับจะอยู่ในช่วงลดน้ำหนัก ก็ห้ามงดมื้อใดมื้อหนึ่งครับเป็นอันขาด โดย เป็นความเชื่อผิดๆครับเช่นการงดมื้อเย็นเพราะเมื่อร่างกายครับได้รับสารอาหารพลังงานไม่เพียงพอครับร่างกายก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการ เก็บสะสมพลังงานครับมีการดึงพลังงานเก่าครับมาใช้น้อยลงเมื่อเวลาผ่านไปครับระบบเผาผลาญครับจะพังและน้ำหนัก ลดลงได้ยากครับเพราะฉะนั้นครับเราควรหันมากินอาหารให้ครบทุกมื้อครับอาจจะแลกด้วยมื้อของว่างครับผม เพื่อลด อาการหิว หรือว่าในช่วงครับ ตอนเย็นครับเราก็ลดปริมาณลงครับเช้ากลางวันเย็นก็ลดปริมาณอาหารต่างๆลงครับจากที่เราทานข้าวหนึ่งจานเราก็แบ่งข้าวให้เหลือครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่ผักผลไม้ครับเพิ่มเติมเข้าไปส่วนมื้อเย็นครับเราก็ทานแค่สลัดผักอย่างเดียวครับเราไม่ต้องเน้นมื้อเย็นให้เยอะครับเพื่อนๆทุกคน 2. ลดหวานมันเค็มทอดครับ ขนมหวานเค้ก หมูกระทะครับเป็น ของที่ทุกคนนะครับชอบครับ นั้นก็ไม่ใช่เป็นของที่ต้องห้ามครับถึงเราจะคุมอาหารอยู่เราก็สามารถกินได้ครับเพียงแต่ต้องจำกัดปริมาณในการกินให้น้อยลงครับอาจจะตั้งกฎเหล็ก ให้กับตัวเองว่า ถ้าสัปดาห์นี้ครับเราออกกำลังกายหรือลดความอ้วนได้ลงไปตามที่เราต้องการครับเราก็ให้รางวัลครับ เค้กตั้ง1ชิ้นหรือว่าหมูกระทะถ้าเราอยากกินเราก็ให้ทานในมื้อกลางวันครับเพราะว่ามื้อกลางวันร่างกายก็ยังสามารถเรียกย่อยสลายอาหารพวกนั้นลงไปได้ครับแต่ไม่ควรแนะนำครับให้เราทานหมูกระทะในช่วงเย็นครับแค่เรา เรียกจำกัดปริมาณในการกินครับเราก็จะลดน้ำหนักได้แบบไม่ยากครับเพื่อนๆทุกคน 3. เลือกอาหารลดน้ำหนักที่มีไฟเบอร์สูงครับ อาหารที่มีไฟเบอร์สูงครับ หรือว่าเส้นใยสูงครับเช่นธัญพืชผักผลไม้ข้าวซ้อมมือข้าวโอ๊ตครับจะช่วยให้เราอิ่มเร็ว อยู่ท้องนานครับแถมยังช่วยเรื่องการขับถ่ายอีกด้วยครับเพราะฉะนั้นครับ เราควรเลือกกินอาหารที่มีไฟเบอร์เยอะๆครับ รับรองครับมันจะช่วยให้เราลดน้ำหนักและก็ขับถ่ายได้ดีอีกด้วยครับเพื่อนๆทุกคน 4. กินผักผลไม้ให้หลากหลาย ช่วงลดความอ้วนครับเราคุมอาหารจนขาดสารอาหารต่างๆครับแล้วก็วิตามินนะครับดังนั้นครับอย่าลืมเลือกกินผักผลไม้ให้หลากหลายเพราะเสริมแร่ธาตุและวิตามินที่ร่างกายต้องการครับผมให้นะครับเรากินผักผลไม้ในทุกๆมื้อเช้ากลางวันเย็นครับ เพราะว่ามันจะช่วยดูแลร่างกายของเราแล้วก็ทำให้เราอิ่มท้องแล้วก็สามารถนะครับให้เราควบคุมอาหารได้อีกด้วยครับอีกทั้งครับมันยังช่วยดูแลเรื่องผิวพรรณเรื่องระบบการขับถ่ายทำให้นะครับเราลดความอ้วนแถมสุขภาพดีได้อีกด้วยครับเพื่อนๆทุกคน 5. เสริมโปรตีนให้เพียงพอครับ โปรตีนครับคือตัวช่วยที่ทำให้เราอิ่มท้องอิ่มเร็วด้วยครับ ยังมีส่วนสำคัญในการช่วยซ่อมแซมและเสริมสร้างกล้ามเนื้อครับซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญครับสำหรับคนที่ลดความอ้วนไดเอทครับไม่ควรละเลยเพราะว่าในการออกกำลังกายครับมันต้องการโปรตีนเพื่อให้ร่างกายครับสามารถดึง ไปสร้างกล้ามเนื้อใหม่ๆครับและซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่บาดเจ็บจากการออกกำลังกายครับดังนั้นใครอยากลดน้ำหนัก ควรเลือก กินไข่หรือว่าพวกเนื้อสัตว์ไม่ติดมันนม แล้วก็อาหารจำพวกถั่วครับเพื่อให้ร่างกายได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอนะครับเพื่อนๆ 6. เลือกกินอาหารที่เหมาะสมแก่ร่างกายของเราครับ บางคนครับต้องใช้พลังงานมากในแต่ละวันทำกิจกรรมต่างๆอยู่ตลอดเวลาก็ต้องเลือกกินอาหารที่ให้พลังงานสูง ทำให้นะครับมีแรงทำงานตลอดวันแต่บางคนนะครับใครที่นั่งทำงานโต๊ะทำงานหรือนั่งออฟฟิศไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวร่างกายมากนักก็ควรเลือกอาหารเบาๆเป็นหลักในการลดความอ้วนแบบง่ายๆครับเพื่อนๆทุกคน 7ครับผมข้อสำคัญคือไม่อดอาหารครับ การลดความอ้วนด้วยการอดอาหารครับไม่ได้ช่วยให้เกิดประโยชน์อะไรมากเลยครับนอกจากจะทำให้ร่างกายทรุดโทรมแถมระบบเผาผลาญก็พังด้วยครับ จริงอยู่ครับว่าการอดอาหารแรกๆครับน้ำหนักอาจจะลดลงเร็วครับแต่มันก็ทำให้เราครับ ฝืนใจหรือว่าทำให้เรากลับ ลดความอ้วนไม่สำเร็จครับน้ำหนักก็จะ กลับมาแล้วพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วครับหรือว่ากลายเป็นโยโย่เพราะว่าผลจาก ระบบการเผาผลาญของเราครับพังระหว่างที่เราอดอาหารนั้นครับไม่คุ้มเสียครับหันมาเลือกกินอาหารที่ลดน้ำหนักให้ถูกหลักเพื่อลดน้ำหนักด้วยวิธีธรรมชาติกันดีกว่าครับ เช้าเน้นทานโปรตีนผักกลางวันทานปกติช่วงเย็นกินน้อยก็เป็นพวกสลัดผักก็จะทำนะครับให้เรานะครับ ได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอในแต่ละวันครับ